สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved นะครับผมเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเกาะติดชีวิตมิยาบิแล้วก็เผ่า LM Red ก็แล้วกันนะครับผม ตอนนี้บ้านค่อนข้างจะเปลี่ยนไปมากพอสมควรนะ สีสัน <laughs> โคตรเป็นลิเกเลยนี่ใครทาสีเขียวสีม่วงเนี่ยไอ้กายชัวร์ครับผม แล้วนี่มันอยู่ไหนวะเนี่ย ปิดประตูบ้านไม่ได้ด้วย อันนี้นกตัวนี้เป็นของผมนะครับถ้าเป็นสัตว์ของผมก็จะมีคำว่า BGZ ด้วย ตอนนี้ก็มีคนเล่นอยู่ 1 2 3 4 5 ก็คือน้องฟิล นี่ใครไอ้กายเปล่าวะเนี่ย ไอ้กาย <laughs> ไอ้กายทำไมวันนี้มันไม่มีชุดเกราะวะ มันกลัวโดนถอดชุดเกราะดูที่ในตัวมันมีอะไรบ้างวะ ในตัวมันไม่มีอะไรเลยมันมีแต่ไข่ทีเล็ก มึงเอาไก่ไปทำอะไรมึงเนี่ย วันนี้ไอ้กายมันกลัวผมจะขโมยชุดมันก็เลยไม่เหลือของเหลือชุดอะไรไว้เลย แต่ว่ามันคิดว่า ถ้าไม่มีชุดแล้วจะไม่โดนแกล้งนะครับมันคิดผิดแล้วเดี๋ยวผมจะแกล้งมันเหมือนเดิม นี่ก็ไปทำกุญแจมือมาแล้วนะครับแต่วันนี้จะไม่ใช้กุญแจมือ วันนี้จะเอามันไปทำอะไรแปลกๆพอดีก็ จะมาเล่น grappling hook ด้วยครับผม เดี๋ยวจะเอาไอ้กายมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะยิง grappling hook ดูครับว่า มันจะสามารถที่จะลากไอ้กายขึ้นมาที่สูงได้หรือเปล่านะครับผม อ๋อ ผ่านหน้าที่เราจะใช้ เดี๋ยวขอขึ้นไปยืนบนตัวบิ๊กบอยก็แล้วกัน โอเค ตรงนี้ไม่รู้จะยิงถูกไอ้กายหรือเปล่า ไกลไปไหมเนี่ย เดี๋ยวลองยิงลากไอ้กายมาดูว่ามันจะมาไหม กดผิดกดผิด มาหรือเปล่าวะตรงเนี้ย จะโดนเปล่าไม่รู้ ยิงไปดิ <laughs> โอ้โห นี่มันมาลักษณะนี้เลยเหรอ แล้วมันไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> โคตรฮาเลย ไปไหนแล้ววะเดี๋ยว อ๋อนี่คือมันจะลากแบบนี้ได้เลยใช่ป่ะ ขำดีว่ะ เดี๋ยวพายกายไปไหนดีวะเนี่ย เฮ้ยแต่เราวิ่งไม่ได้ด้วยอ่ะเราวิ่งไม่ได้นะ กดปล่อยได้อันนี้ผมกดปล่อยครับแล้วก็ ลองไล่กายมาดูดิ นี้ลองดึงไอ้กาย มาไหม ดึงไม่มาเว้ย เดี๋ยว <laughs> ไม่มาผมรู้แล้ว ว่าผมจะทำอะไรเดี๋ยวผมจะตกปลาครับวันนี้เราจะตกปลาปิรันย่ากันครับแต่ว่า เบ็ดที่เรา ไม่ใช่เบ็ดดีเหยื่อที่เราจะใช้ก็คือมนุษย์เนี่ยครับผมใช้คนเป็นการล่อเลย ตรงนี้มีปลาปิรันย่าบ้างหรือเปล่าวะ แม่น้ำตรงนี้ หวังว่าน่าจะมีนะ ลงมาดูหน่อยดิ มีปลาปิรันย่าไหม ถ้าตรงนี้ไม่มีก็เดี๋ยวพามันไปไกลกว่านี้ <laughs> โอ้โห ตรงนี้ไม่มีอ่ะ โอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงจุดที่ เราน่าจะตกปลาปิรันย่าได้แล้วนะครับผมก็ เริ่มกันเลยแล้วกัน เดี๋ยวลงจากไดโนเสาร์กัน โอเคก่อนอื่นเราต้อง เฮ้ยเดี๋ยว ไดโนเสาร์มันตามผมอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวก่อน เอาเฮ้ยไปไหนแล้ววะ ไอ้กายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เดี๋ยวครับตามหาไอ้กายก่อนไม่รู้ไอ้กายหายไปไหน อยู่ไหนวะ ปลากินแล้วเหรอ สรุปว่าปลากินเหยื่อไปแล้วเหรอยังไม่ทันตกเลย รีบกินไปไหนวะเนี่ยต้องงมหาไอ้กายอีก โอเคครับผมเจอไอ้กายแล้ว กว่าจะหามันเจอ เดี๋ยวมันยังไม่ตาย โอเค เมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันไปติดท่าไหนมันไม่ยอมมา โอเคครับผมไปต <laughs> กปลาปิรันย่ากันครับ เอาปลาปิรันย่าจัดการ ปลาปิรันย่ามันไม่กินเหยื่อเลยมันกินคนตกอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว ก่อน เอามากินเลยกินเลยทำไมมันไม่กินเหยื่อวะ <laughs> เนี่ยเอามาให้กินใกล้ๆแล้วเนี่ยไม่กินวะ เอากิน นี่ กินดิเฮ้ยเนี่ยเอามาตกให้ถึงที่แล้วเนี่ย สรุปปลาปิรันย่ายังไม่กินอีกายเลย มา <laughs> โอ้โหมันจะกินแต่เราอ่ะมันไม่กินไอ้กายอ่ะ กินดิเนี่ยตกอยู่เนี่ย หรือว่าเอางี้ดีเราขึ้นไปบนไดโนเสาร์ไหมแล้วก็ย้อยกายลงมา มันไม่กินไอ้กายว่ะ เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน วันนี้เป็น part ที่เกรียนนะครับผมไม่มีสาระเท่าไหร่เกรียนอย่างเดียว part เนี้ย โอเค ลองน้ำลึกๆดูหน่อยทางด้านนู้น เดี๋ยวถ้าเกิดว่าปลาปิเรนย่ามันไม่กินจริงๆผมก็จะเอาไอ้กายเนี่ยไปตก T-Rex ครับใช้เป็นการล่าเหยื่อให้ T-Rex เข้ามาหาเรา ลงไปลงไป อุ้ยลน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  ว่าจะย้อยไอ้กายลงมาอย่างเดียว ป่าไม่แดกอ่ะ ไอ้กายนี่สงสัยมัน เนื้อมันไม่อร่อยนะครับปลาปิเรนย่าไม่กิน เอาเป็นว่าเอาไปให้ T-Rex กินแล้วกัน คือว่าตอนนี้เรื่องแกล้งไอ้กายเดี๋ยวผมจะเอาไว้ก่อนนะครับพอดี คนในเผ่าเจออัลฟาเล็กอยู่บริเวณ 40 75 นะครับ ก็ใกล้ๆกับจุดที่ผมอยู่พอดีเลย น่าจะอยู่บนเขาลูกนี้ละมั้ง ไปดูกันดีกว่า เราจะได้เอาเล็กอัลฟาเล็กของเราลุยด้วยครับผมจริงๆมันก็เป็น T-Rex ธรรมดานี่แหละที่ผมตั้งชื่อว่าอัลฟาเล็ก แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อัลฟานะครับผม เฮ้ยหล่นหล่นหล่น อุ้ย เลือดหวบเลย เหลือ 30,000 เอง แล้วจะสู้อัลฟาเล็กได้เหรอวะเนี่ย ไม่เป็นไรเรามีไอ้กายอยู่ ไอ้กายน่าจะเป็นเหยื่อล่อได้40 70พิกัดตอนนี้ อ๋อตอนนี้เราอยู่ที่ เราเลยมาแล้วนะครับ เราอยู่ที่40 75เดี๋ยวเราต้องย้อนกลับไปอีกแป๊บหนึ่ง เฮ้ยติดติดติดเดี๋ยวจะรีบไปจัดการอัลฟาเล็ก สู้ได้เปล่าไม่รู้ เอาละครับผมเจออัลฟาแล้วครับ ตอนนี้ไม่ต้องห่วงเรามีไอ้กายอยู่ ผมเข้าไปลุยเลยแล้วกัน เฮ้ยเลือดมันออกแล้วนี่ กัดเลยกัดเลย กัดเลยมา ไอ้กายตายแล้ว <laughs> มาลุยกัน อัลฟาเหรอ อัลฟาเหรอ อัลฟาเจอกับอัลฟาหน่อยเป็นไง เรียบร้อย ตายสนิท เจอกวางของ
เป็นไงเป็นไงอย่าเผลอนะเข้าหลังนะ <laughs> เมื่อกี้ตกเขาอะ
โอ้โห มาจะตายอยู่แล้วอ่ะยัง
เลยครับโอ้โห
เลือดมันลด
ไม่ได้ช่วยอะไรเยอะเลย
ควางนี่สุดยอดเลยอ่ะ
<laughs>
ทำไมควางเก่งขนาดนี้เนี่ย
กวางโคตรโหดเลยนะเนี่ย
ควางนี่ up damage เท่าไหร่ครับเนี่ย
โหยควางนี่ damage สัก10,000ได้
<laughs>
T-Rex นี่กระจอกเชอะ
ตายเพราะกวางเลยอะ
กวางแค่ damage 1,800เองครับ damage 1,500เองครับ
damage
เลือด
โอ้
1,500
10,000
เป็นพันเลยเหรอ
แต่เมื่อกี้ผมตกเขาไงเลือดลดครึ่งหนึ่ง เหลือ
T-Rex ผม damage แค่ 1,300เองยังน้อยกว่ากวางอีก
เลือดเหลือ 5,000
<laughs>
เฮ้ย
โอ้
กวางนี่โหดจริง
ทำไม
กวางโคตรโหด
เอเลสนี่ไม่เห็นเล่นตั้งหลายวันไปทำอะไรกันมาเอ่ย
อ้าว <laughs> ก็เล่นอยู่ครับแต่เล่น
โอเค
อยู่คนละที่กัน
สรุปเลยก็คือว่า ไอ้กายมีประโยชน์ครับผม
เนี่ยครับเดี๋ยวจะไปตีบอส
ใช้ล่อได้ไง
ตีเปล่าบอสแมงมุม
โอ้โห
ไหวเปล่า
ใช้ล่อเหยื่อให้อัลฟาเล็กมัน
ไปเจอกันเสาแดงนะ
อะไรนะ
อ่อนแอลงครับผม
บอสแมงมุม ไหวเปล่าเสาแดง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มันวนมาทางตูดทำไมวะเนี่ย
เสาแดงนะไปก่อนเลย
ก็จะไปอยู่อีกไม่นานนี่แหละแต่ไม่รู้จะไปเสาไหน
เมื่อกี้ได้อะไรมาบ้างวะ ได้หมวก
เสาแดงเสาแดงผมจะไปเสาแดงกัน
ของอัลฟามาครับผม โอเค วันนี้จัดการอัลฟาเล็กได้อย่างง่ายดายพอดี คนในเผ่าแล้วก็เผ่าพันธมิตรนะครับ มากัดเกือบตายแล้วผมแค่มากัดไม่กี่ทีโดนกวาง <laughs> กวาง damage สุดยอดโหดกว่าที่เล็กอีกอะ ก็ภารกิจต่อไปของผมก็คือยกพวกไปตีนางพญาแมงมุมนะครับผม เป็นการล้างตาด้วยที่ครั้งก่อนเราฆ่ามันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะ ในวันนี้จะต้องจัดหนักๆโอเค
โหลทำเตียงด้วยก็ดีนะพี่ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมทำให้ก็ได้ตรงเนี้ย
ทำเลยพี่ทำเลย เฮ้ยพี่รอด้วยดิโอ้โห มันไม่ทันจริงพี่
วิ่งแป๊บเดียวก็ถึงแล้วไม่ใช่เหรอตรงนี้นิดเดียวเอง สีแดง
ไม่ผมไม่ทันพวกพี่ มันมีน้ำลึกไหมอ่ะ กลัวปะตีเรือนยาก
ไม่มีอ่ะ ไม่มีน้ำลึกเลย
อีเราผมว่าจะตีไม่น่าหมดแล้วแหละ ไปไหนเลย
stamina มันลงไวพี่ก็จะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่ยืนลองนี้แล้วกัน เฮ้ยฟาราเซอร์ตามมาทำไมวะเนี่ยสองตัวยังไม่ได้ไปกัดมันเลย มันไปโกรธแค้นเคืองอะไรวะเนี่ยฮะ โอ้โห
ผมวิ่งผ่านแล้วผมก็กัดได้ไง
ไปไปไป ก็ตอนนี้ก็มาถึงที่แท่นนางพญาแล้วนะครับผมแต่ภาพที่ผมเห็นนั้นเป็นภาพที่ น่าเศร้าทีเดียวเพราะว่า ไดโนเสาร์สองตัวนี้ได้ทำการเอาหัวชนกันแล้วก็สั่งเสียกันนะครับผมว่า ถ้ามีใครจากไปตัวใดตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะฆ่าตัวตายตามไป พวกมึงน้ำเน่าไปปะแสบ และนี่ก็คือโฉมหน้าของกองทัพ LM l นะครับผมเป็นกองทัพชุดเล็กพาทีเล็กมาทั้งหมด3ตัวนก2แล้วก็เสือ1ก็ไม่มีอะไรมากคิดว่าชุดนี้ก็คงจะเพียงพอแล้วครับผมไม่ต้องใช้เยอะนะ เดี๋ยวเราไปซัมมอนกันเลยแล้วกัน ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ
กำลังจะบอสมา
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยทำไมมันมาข้างหลังวะ
เอาป่ะไหนได้ค่ะ
แสงสีเขียวนี่ป่ะ
บอดมาเถอะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
บู
ดักตูดมันได้พอดีเลย
ตรงมาแล้ว
ลุยแล้ว เอาฟ้าลุยแล้วลุยก่อน
เอาชิบหายชิบหาย
มาเลยไอ้กายมึงตกเหวไปแล้วโอ้โหไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ปีขึ้นมาใหม่
เร็วไหม
กายมาถึงก็โดดลงเหวฆ่าตัวตายไปแล้ว
ตายไปแล้วไอ้กาย
กัดกัด
มันยังไม่ตาย มันเร็ว
ไม่มีวี่แววว่าเลือดจะออก
พี่ทำฟาร์มที่กินมาหรือว่า
อ๋อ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 
กัดต่อไปกัดต่อไป
เอาเลยสู้ไม่ไหวหรอก
บูมมาแล้วนะครับตัวสีแดงนั่นของบูม กายขึ้นมายังกาย
ยังขึ้นยากศัตรูมันเยอะ
กัดไปกัดไป แต่ว่าแค่นี้ก็น่าจะเอาไหวเพราะว่ามีเสือโหดพอสมควรนะครับผม
เลือดเป็นสีเขียวนะพี่
เลือดออกแล้วเหรอ ใกล้ตายแล้วมั้ง
มันติดพิษอ่ะ
คีบนกเอ้ยเอ็งจิกนกพี่เอ็งจิกเดี๋ยวพี่ไปตีดิ
ตามขามันมี เขียวๆออกแล้วนะครับ
ถอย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 ขอดอกนึงถอย
บายบาย
โอ้โหทีเล็กเราหล่นไป 2ตัว
เกี่ยวอ่ะเกี่ยวอ่ะ
กายขึ้นมาเสริมแล้วโอเคเรียบร้อยโอ้โห
เอาตายเร็วจัง
ตายง่ายจัง
โอ้ตาย
ยังไม่ได้ยิง
โอ
ยังไม่ได้ยิงอะไรเลย
้ ตายง่ายจังวะ
ไม่ตายง่ายอย่างวะ
นั่นสิ
อยู่ตรงไหนของอีคิเมนวะ
เลือดพี่ไม่เสียเลยสักขีดนึงอะ
อ๋อสุดท้ายเลย
เมื่อกี้ตอนสู้มี 38,000 ก็เหลือ 38,000 เท่าเดิม โอ้โห
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยตก
ยอดเลยครับผม เป็นการต่อสู้ที่ง่ายดายมาก
กำลังจะยิง
กินก็เลยบ่กินมาท่านหิว
เมื่อกี้ไม่ถึงนาทีก็ตายไป
เย้ได้หัวไอ้นี่มาด้วยได้หัวมา
ได้ธงไหมพี่ได้ธง
ได้อะไรมาบ้างอะ
ได้ธงได้ธง
อ๋อได้ธงเหมือนเดิม ธงกับเป็นถ้วยรางวัลนะครับ
มีใครได้หัวเหมือนผมไหม
ย่อเอาไปติดน่านพี่
โอเค
ไวมากอะพี่
ผมก็คิดไว้แล้วนะครับว่ากองทัพชุดนี้คงจะชนะได้ไม่ยากเท่าไหร่แต่ก็ไม่คิดเลยว่าจะง่ายขนาดนี้ งั้นเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะพาชมบ้านของเพื่อนบ้านของเราก็แล้วกันนะครับผม
อ้อมหลังบ้านพี่หลังบ้านเข้าได้
เข้าไปดูบ้านนี้กันดีกว่า
ฮัลโหล
ติดต้นไม้หรือเปล่าไม่ติดโอเค
ฮัลโหล ใครอยู่ไหมครับ
โอ้โหบ้านนี้
ฮัลโหล
ทำไมกำแพงสูงยังเนี่ย
ฮัลโหล
เราไม่มีไอ้ลูกยิงตะขอไม่งั้น
บ้านนี้มีคนอยู่พี่
ไม่มีคนอยู่เหรอ
เดี๋ยวผมเรียกให้ มีคนอยู่ผมเห็นออนกัน5-6 คนนะบ้านเนี้ย
ตอนนี้เขาอยู่ไหมอ่ะ ดูบ้านแล้วดูบ้านใหญ่ขนาดนี้น่าจะมีคนอยู่นะเนี่ย สวัสดีครับเรามาเก็บค่าไฟครับผม
<laughs> เจ็บก็ไป
อ๋อคุณไม่ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟมา3 เดือนแล้วนะครับตอนนี้เราขออนุญาตจะมาตัดไฟครับ
ขอเหล็กหนึ่งครับ เอาเปิดประตูมา
ให้ประตูเปิดแล้ว
ว่าอะไรนะ
บอกแล้วมีคนอยู่
ประตู ไม่ได้จ่ายค่าไฟมา3 เดือนแล้วครับ <laughs> นี่องค์การไฟฟ้าให้มาเก็บค่าไฟครับ
เหรอ เชิญครับจะดูบ้านใช่ไหม
ครับผมมาเที่ยวบ้านเฉยๆครับ
นะครับเชิญดูได้เลยเปิดให้แล้ว
เอาพี่เขาเปิดประตูให้แล้ว
เที่ยวบ้านกันครับผม บ้านโซล ใคร
เขียนวีเวอร์มาคุย
<laughs> ไหน ตรงไหนวะ
นี่แหละวีเวอร์เนี่ยตอนเนี้ย
วีเวอร์
กล้องดูใกล้ๆเนี่ยนี่แหละตัวนี้
พี่เขาเปิดประตูเข้าแล้ว
เอาไปเข้าไปดูข้างในก่อนดีกว่า
นี่ตัวนี้
ไปดูบ้านข้างในโอ้บ้านข้างใน
ไม่ใช่เข้าไปแล้วปิดประตูนะ
โอ้โหนึกว่าร้านส้มต
เฮ้ยข้างในมีภาษาไทยด้วยมีนูยาสลบเนื้อย่างไข่ปิ้งเนื้อน่องผักผลไม้
โดโด
โอ้มีเขียนภาษาไทยไว้หมดเลยว่ะไม้ฟางหนัง ไข่น้ำมัน ชาชัก <laughs> มันติดตรงชาชักเนี่ย ชาชักนี่คืออะไรวะใครรู้บ้างวะชาชักเนี่ย
ำชาโคแปลว่าถ่านชาชักไม่รู้อ่ะ
ชาชักไอชาชักที่มันขาย
เจอใจแกนโนกันบ้างไหมอ่ะ
หรือเปล่า
มีแต่คนอยากจับใจแกนโน
ใจกันโนไม่เจอเลยอ่ะ
บ้านมีชั้นบน
โอ้ตู้เซฟเยอะมากครับผม ขึ้นไปดูชั้น2กันเอากายพาสำรวจหน่อยกาย
ตรงนี้มีทีเล็ก
<laughs> เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ไว้ตีกระจกด้วย
ฮัลโหลครับชาชักคืออะไรครับ
ฮะ
ตีกระจกโอ้โหไอตรงนี้มีทีเล็ก
อ๋อผมตั้งเป็นชาโคนั่นแหละแต่ผมเขียนเล่นๆเฉย
นี่ไงพี่ข้างบนมีอีกมีหลายชั้น
ผมก็ยืนสงสัยตั้งนาน
ข้างบนนี้ก็มีขึ้นข้างบนกันดีกว่า
ๆเสียงยังเด็กอยู่เลยเราอายุเท่าไหร่เนี่ย
มาเกลียนดีกว่าครับติด โอเคเข้ามาแล้ว ข้างบนมีนกสีสวยครับผม
อะไรครับ
ผมถามเห็นเสียงยังเด็กอยู่เลยอายุเท่าไหร่
อ๋อถาม
อยู่
ปื้มยังเด็กอยู่เลยครับแต่ถ้าผมนี่
มสองจะขึ้นมสาม
บอกเขาไปสิอายุเท่าไหร่
อ๋อโอเคครับผม
บอกเขาไปอายุเท่าไหร่
ถ้าฟังเสียงผมนี่ก็รู้แล้วว่าอายุมาก
ฮะ
ไม่ค่อยมีใครถาม
พี่สไลด์สไลด์สไลด์
อะไรนะครับ
<laughs>
ว่าอะไรนะเราว่าอะไรนะ
อยากจะให้มีคนถามว่าอายุเท่าไหร่เหมือนกัน
ผมบอกว่าอยู่มสองจะขึ้นมสามครับ
พี่มาดูไอ้โงกุลแล้วก็เดอะฮัก
อ๋อยังเด็ก อยู่เลย
พี่มาดูโงกุลกับเดอะฮักเนี่ย
จะ 30แล้วเนี่ย
พี่มาดูโงกุลกับเดอะฮัก
โอ้เรียกเหรอ
เฮ้ยเจ้าของบ้านอายุเท่าผมเลยอายุ30
พี่มาดูโงกุลกับเดอะฮักเนี่ย
ไหน
ตรงไหนอะ
ไหนโงกุลนะ
เนี่ยขึ้นบันไดมา
โงกุลอะไรของมึงเนี่ยฮะ
ดูมาตรงบีเวอร์แล้วก็ขึ้นบันไดมามันจะมี
กูไม่เห็นมีโงกุลสักตัวเลย
เนี่ยมันเป็น
ไหนโงกุลไหน
เนี่ยขึ้นมา
กูอยู่ชั้นบนสุดแล้วเนี่ยมึงอยู่ไหนอะ
ไม่ลงมาลงมา
ลงมาข้างล่างเหรอ
กระโดดลงมาเลยจากชั้นบนสุดเลย มันจะอยู่ชั้นสอง
ไหนว่าโงกุลเมื่อกี้วิ่งผ่านมารอบนึงแล้วไม่เห็นเจอเลยโงกุลอะไรวะ
โอ้โหโมกุลกับเดอะฮัก อู้ว่าโคตรเท่อะพี่เอาลิงมาวาดโมกุลกับเดอะฮักอะ
ตรงไหนหรอไม่เห็นเลยเนี่ย
ชั้นสองพี่ชั้นสอง
ชั้นสองเหรอ
โมกุลปะทะเดอะฮัก
ไปดูอยู่วิ่งไปดูอยู่
โอ้โหใครวาดวะ
ขอคารวะ
แต่ว่า มาให้ paint ให้อยู่
ทำไมพี่ไม่เห็นเลย
พี่ด้านไหนผมรู้ด้านไหนขึ้นไปเลย
เดี๋ยวตามไปดูโงกุลเดอะฮักก่อนอยากเห็นเหมือนกันครับ
เนี่ยพี่มาดูโมกุลปะทะเดอะฮัก พี่มาดูโมกุลกับเดอะฮัก
พี่ยังไม่รู้เลยเข้าทางไหนเนี่ย
พี่กระโดดข้ามไปเลยพี่กระโดดข้ามตรงนี้ไปเลย
วาดสวยจังเลยครับ
ไอตัวที่เล็กตัวเขียวกับขาวแดง
หายแล้วเกือบตายโดดลน
เป็นคือตัวอะไร ก็ไปค่อยดูการ์ตูนโปเกมอนเนี่ย
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
พี่แฮมขึ้นมาดิ
ตรงนั้นเหรอ
มาดูเดอะฮักกับโมกุลเดี๋ยวต่อยกันแล้ว
ไหนไหน เฮ้ยสวยว่ะ
นะ
<laughs> โอ้ สวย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 มากสวย ไอ้ตรงนี้ภาษาจีนอะไรก็ดูมีมิติอ่ะดูเหมือนอ่ะโอ้โห อันนี้เป็นงานเพ้นสีที่สุดยอดมากเลยนะครับสุดยอดเลย ทำโงกุลเหมือนมากเลย
ตอนนี้เดอะฮักกับโงกุลกำลังจะไป
โอ้โห เดอะฮักก็สวยเดอะฮักก็สวย
เดี๋ยวยังมีเบจิต้าอีกยังไม่ได้ทำเลย
อ๋อเดี๋ยวจะทำเบจิต้าด้วยเหรอ
ใช่ครับอีกสองตัวเดินเก็บ
มันเป็นสกรีนหรือระบายเอาเอง
ไฟเบอร์อยู่ข้างนอก
สวยสวยมากเลยครับสุดยอดเลยครับผม
พี่ลองสไลด์อันนี้ดูนะเราเนี่ยมันสไลด์ได้
อีกสองตัวเก็บไฟเบอร์มันเป็นได้สกรีนไหม
อันนี้ ว่าอะไรนะขออีกทีนึง
เขาสไลด์ได้ไหม
อีกสองตัวที่เดินเก็บไฟเบอร์ได้ลงสกรีนไหม
ยังครับยังกำลังจะลง เดี๋ยวเพื่อนพี่คนหนึ่งจะลงฮะ
กระโดดตำลิง
เฮ้ยเสียงลำโพงไอ้กายทำไมมันแตกๆวะกายพูดเบาๆหน่อยดิ
อย่าลืมไปดูหอคอยริมน้ำนะขึ้นไประวังตกลงมาตายด้วย
หอคอยข้างบนนู้นเหรอครับ
อ๋อพาไปดูกันเลย
ไม่มันจะมีประภาคารริมน้ำอีกครับ
ผมไม่ตกตายหรอก
อ๋อเป็นปลาคาริมน้ำเหรอ
ผมไม่ตกตายหรอกคุณฟังเสียงผมไว้ดี
มีโจ๊กเกอร์ด้วยใช่โจ๊กเกอร์ไหมเนี่ย
เฮ้ยโดดลงไประวังตายนะตายป่ะลงได้ไหม
มีอัลฟาทีเล็กเหมือนเราเลย
เฮ้ยทำไมกูลงไม่ได้ปะ
พี่เขาไม่อัลฟาทีเล็กเหมือนเราเลย
อ้วโอ้โห
ๆพี่มาข้างนอกมาข้างนอกข้างนอก
โจ๊กเกอร์โคตรเท่อะ
ไหนไหน
แล้วผมจะขี่ไอ้นี่มาให้เขาเป็นโจ๊กเกอร์ขี่ทีเล็กให้เขาเป็นโจ๊กเกอร์ให้
เฮ้ยท่าเรือเขาสวยกว่าของเราอีก ท่าเรือเขาสวยเลย
มีหอคอย
อ๋อนี่ไงเจอบ้านริมน้ำแล้ว ป้อมปราการเดี๋ยวกินข้าวก่อน นี่ผมรู้สึกเหมือนผมไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะเนี่ย ข้าวในเกมก็ไม่ได้กินข้าวในชีวิตกินก็ยังไม่กิน
ในเกมกินแต่เบอร์รี่
แต่ ไม่ชอบเวลาเดินขึ้นบันไดวนนี่แหละเวียนหัว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหวินหัว
โอ้โหมึงจะวนไปไหน
อ๋อไม่รู้ไม่เห็นอะไรละ
ตอนนี้วิ่งชนโลก้าอยู่ <laughs> แซงโลก้าแล้วเฮ้ยออกมาได้แล้ววะ ไอ้กายอย่าขวางประตูแล้วมาขวางทำไมเนี่ย ขวางทำไม เฮ้ยอ๋อต้องนั่งก่อน ต้องนั่งออกมา อ๋อ นี่เป็นหอคอยริมน้ำครับ หัวคอย tower
หัวคุย
<laughs>
เอา
ข้างบนนี้มันจะไม่สนุกเลยถ้าเกิดว่าไม่จับไอ้กายโยนลงไปอ่ะ ใครยิงไอ้กายให้สลบแล้วลากขึ้นมาโยนลงไปข้างล่างหน่อยดิ
ทำไมทำ
<laughs> เล่นกระโดดน้ำกันไหมเรากระโดดน้ำกันเปล่า
เอาเลยเอาเลยผม ได้
อ๋อกายมันกระโดดลงไปแล้วนี่หว่า
ผมจะกระโดดเองผม
ไปด้วยเฮ้ยโดด
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
อุ้ยโอ้ยนิดเดียว
เออ
นิดเดียวโอ้โห เกือบ พ้นเหลี่ยมมันนิดเดียวเอง
เอาไงดีพี่แฮม
บุดบิดบุดบิด โดดดีๆนะเมื่อกี้เกือบเลย
ดับไฟก่อน
เหลือปื้มเหลือปื้มปื้มกระโดดลงมาเลย
สว่างเกิน
<laughs> กำลังมองปื้มอยู่มาแล้ว อ้าวโดดผิดตายปื้มตาย ตายเปล่าวะ เฮ้ยทำไมมันเหมือนโดนหินอะ โดนป่ะ เมื่อกี้ปื้มเหมือนโดนหินเลยไม่โดนเหรอ
เต็มเต็มอ่ะพี่แต่ไม่ตายเลือดเหลือกับหูแมวเนี่ย
อ๋อไม่ตายใช่ไหม
โอ้เองไม่เท่าพี่หรอกพี่อะรู้วิธีกระโดดด้วย
เมื่อกี
ไม่ว่าจะลงน้ำไงแล้วมันแบบแผ่วๆมา
้ผมก็เฉียดเลยนะเมื่อกี้เกือบไปเหมือนกัน ไปกันยังอ่ะไปกันยัง หมดแล้ว
ต้องมาทราบชื่อเขาก่อนชื่ออะไร
เอาเลย สิเป็นยาตายไหมเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ค่าเข้าชม
โอ้โห พี่ผมเกือบตาย
โอ้โหซะเยอะเชียว
เมื่อกี้ผมกระโดดลงมาตรงนี้เลยเนี่ย
มาไปแล้ว
ทุกคนกดแทรกให้ค่าเข้าชม
เดี๋ยวขอบคุณเขาแล้วไปแล้วขอบคุณแล้วไป
ขอบคุณมากเลยครับที่ให้เข้าชมบ้านบ้านสวยมากครับผม
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ว่างๆจะเอาทีเลนว่างๆจะเอาทีเล็กให้เพนโจ๊กเกอร์ให้อยู่นะคะ
เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมบ้านสวยงามมาก ไปดีกว่า เรามาเกรียนบ้านชาวบ้านเรามาเกรียนชาวบ้านชาวช่องเขาพอสมควรแล้ว เอาคนจะหลับจะนอนจะพักผ่อนนะก็เข้ามา เอาเป็นว่ายังไงใน part นี้ผมและเพื่อนๆก็ต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมิยาบิก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มิยาบิด้วยแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ